ตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลาเด็กชายคนนั้นดูไว้เขาในมือของเขามีทินเนอร์
เข้าไป
ถอยหลังเข้านะถอยหลังเข้านะ
ใคร
กดอะไรอะมันย่อกดอะไรอะกดชิป
กดก็กด เออ
กด control ไง เปิดยังเปิดยัง
พร้อมเล่นยัง ติมเข้าไปติมเข้าไป
ด้วยเข้าไม่ได้
ไม่กดกด control เพื่อนกด control
เอาละ
ใกล้ๆ shift อะใกล้ๆปุ่ม
สุด
shift เพื่อนใกล้ๆปุ่ม shift อะเอ
ปิดตกใจไอ้เหี้ยสะดุ้งเลย
อย่อไม่เออ มันก็
วายผีมา
เออ
พี่บอส
กูไม่ได้ปิดไอ้ชักมันปิดเนาะ
ที่ผ่านแล้วไงพี่มันยังไม่ทันเข้ากันเลยพี่พี่เลยไป
ไม่มาแล้วนนท์
พี่อย่าเพิ่งเข้าไปติมผีพี่อย่าเพิ่งเข้าไปติมผี
พี่พี่ ผมวิ่งตรงมาเลยพี่
มาดิเร็ว ไอ้ติมมายัง
ถอยหลังเข้าเพื่อนถอยหลังอันนี้อันนี้ถอยหลังเข้า
เข้าได้แล้ว เรียกตกใจหมด
ตกใจเลย
โอ้ยตกใจหมด
ไอ้เหี้ยพี่ผีมาตัวกันตะวันเดอร์
เอออะไรอะไรอ่ะ
เฮ้ยพี่ผีมาผีมา
ไอ้ตัวอะไร ไอ้ที่ประตูประตู ไม่ตกใจหมด
ผีมาผีมาผีมา
ไอ้ เปิดประตูทำไม
เปิดประตูแล้ว
ตายเลยไปเปิดประตูวะ
กูตายเลยใครเปิดประตูวะกูอย่างชอบ
เออไอ้เหี้ยใครเปิดประตู
พร้อมตะลุย
มาอีกแล้ว
เมื่อกี้พี่บอสเปิดประตูเหรอ
ไอ้เหี้ยผีมา
เออมันมาแล้วมันมาแล้ว
โคตรวุ่นวายเลย
ไอติมตายไอชักไอชักไอติมตาย
ตายรัวๆเลย
ไม่ตายไม่ตาย
ไอชักไอติมมันตายชัก
เมื่อกี้ผมนึกว่าเพื่อนเปิดเองไม่ทันไง
เดินหน้าแต่ตายมาเลย ผีมาอีกแล้ว
ผีบ้า
เหี้ย อะไรวะ เฮ้ยย่อย
ดีนะดีนะก็ปิดประตูทันสัตว์
ที่ตกใจหมด
พี่
แอบฟังก่อนมันไปยัง
มันไปยังมันไปยัง
เรื่องสาวไม่เออเจียสาวไม่วิ่งก่อน
มันไปก็เหี้ยแล้วพี่มาหาผมพี่มันมาหาผม
เลยแล้ววะ
ที่กูโดนกูตายเฮ้ยกูตกใจ
เออ
อย่า
ตกใจเลยพี่เอ้ย
พี่นนท์จะออกไปนะพี่
เขาจ้องจะเล่นคุณ จ้องจะเล่นคุณ
เดี๋ยวมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
เซ็ตห่อสี่ห่อสี่ห่อใส่ไข่
ไอ้ตีม เดี๋ยวไปใครก็ไป
ไม่ได้เขาจ้องจะเล่นคุณ
เอ้ยพี่ผีผีบักไอ้ชักพี่ไอ้ชัก ผีมา
บอส
ไอ้
ไอ้ช้างวิ่งชนผี
เพื่อนบอส บอส บอส
เดี๋ยวกูเปิดกูเปิดประตูแล้วกูเปิดกูเปิดประตูแล้วกูเปิดประตูแล้วกูเปิดประตูแล้ว
บอส ไม่ทันลูก
ใครตายอ่ะตอนนั้นต่อตากูเลยอ่ะ
เฮ้ยจะปิดประตูทำเพื่ออะไรอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ก็คือชักไม่ออกเลยอ่ะ
อยากกลัวเลยอ่ะ
ไปแล้วเปิดประตู
มาไปเข้าห้องน้ำมาไปเข้าห้องน้ำมา เปิดไอ้เหี้ย
พี่มาพี่มาพี่มา
ออกมา
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วพี่พี่ทำได้แล้ว พี่ทำได้ครบแล้ว
โอเคพี่
ห้ามห้ามใครยุ่งกับคอมนะผีผีอยู่ไหนอะ
ผีบ้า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 
ผีอยู่ตรงไหนตรงไหน
ผีอยู่ตรงหน้าประตูเลยพี่หน้าประตูตรงนั้น
อยู่ตรงพี่แล้วมันอยู่ตรงพี่แล้วมันมาหาพี่แล้ว
พี่ พี่ไปเจอพี่ไปเจอกันที่ลิฟต์พี่เจอกันที่ลิฟต์
มันมามันมาหาพี่ไอไอไอชาร์กไอชาร์ก
เปิดประตูพี่เปิดประตูเปิดประตูให้กูหน่อย
พี่บอสพี่
เปิดเปิดเปิดห้องนอนเปิดห้องนอน
พี่บอสพี่เหลือห้องนึงพี่บอสพี่บอสเหลือห้องนึงพี่เหลือห้องนึงห้องเอาขวานพี่ห้องขวานแล้วก็ทุบห้องเหล็กอ่ะพี่
ฮะ มันเปิดไม่ได้อ่ะ
กูโดนไล่กูโดนไล่
ไปห้องขวานพี่ไปห้องที่มีขวาน
พี่ผีบ้าพี่พี่บอสพี่บอสผีบ้า
เฮ้ยพี่มาพี่มาพี่มา
เดี๋ยว
เนี่ยโอ้เป้จะเป็นกูโดนคนเดียวเลยวะ
ไอ้ชักตายเหรอ
บอสพี่ไปห้องที่มีขวานพี่บอสไปห้องที่มีขวานพี่
ห้องที่มีขวานอยู่ไหนวะ
นี่พี่ผมไป ผมรอพี่ไปหาพวกพี่นนท์อะ
ไปห้องที่มีขวาน
ผีบ้า
พวกไอ้พีเป็นพวก
พี่ผีบ้าผีบ้ามันก็เฮ้ยผีบ้ามันจะเล่นผม
พี่ไปห้องที่มีขวานพี่ไปห้องที่มีขวาน
ไอ้จีนมันมันจ้องจะเล่นเราเจน
กูรู้แล้วแต่กูกูหมายถึงว่าห้องที่มีขวานน่ะอยู่ไหน
เปิดไม่ได้เหรอ
ไอ้ช่วงที่พี่เคยเข้าไปเอาขวานนะพี่จำไม่ได้หรอ
จำไม่ได้เลยดิ ห้องนอนก็เข้าไม่ได้อ่ะมันเข้าไม่ได้ห้องนอนอ่ะระวังผีระวัง
ขวานไงพี่
พี่ผีบ้าพี่พี่บอสพี่บอสผีบ้าพี่พี่บอส
ผีระวังผี ระวังผี
นะ ตาแดงเก้า
เอาเอาขวานแล้วไงต่อนะพี่ลืมแล้ว
ผีไหน ผีอยู่ไหนวะ
ผีอยู่ไหนอะผีอยู่กับกูผีอยู่กับกู
เปิด
เอาขวานพี่ก็ทุบห้องพี่
ผีอยู่กับกู อ่า
ประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
กูแตก
แตกแตกไหนอ่ะ
หายไปไหนหมดอ่ะ
ผีอยู่ตรงไหนอ่ะ
หายไปไหนกันหมด โดด โอ้โห
โอ๊ยไอ้เหี้ยกูโดนต่ออีกไอ้เหี้ย
ไอ้ชักเปิดประตูไอ้ชัก
พี่บอลพี่อย่าวิ่งออกมาวิ่งออกมา
มีอาวุธในตู้แม่มีอาวุธ
อย่าวิ่งออกมาพี่บอล
เฮ้ยเดี๋ยววะ
เข้ามาวิ่งเข้ามาเข้ามา
เข้าไปเข้าไปแล้วเข้าไปไอ้มันมาเลย
นนท์
ชักไอ้ชักผีบ้าไอ้ชัก
มันมาเลย
นี่เราแอบดูแม่งตรงเนี้ย
เรามีบท
ไม่ฆ่าพี่บอสอ่ะ
พี่มาไอ้
เฮ้ยพี่พี่เปิดห้องที่มีขวานไม่ได้วะ
ผีมา
โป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 
อุ้ย
แล้วกูไม่
ทีมผีมาแล้วประตูไอ้ทีม
แม่มึงจะหดหัวอยู่แบบนั้นแม่มึงก็ออกที่
ไอ้ชักมาแล้วไอ้ชัก
เอาแล้วมึงไม่ปิดประตูอ่ะ
ไปไหม
พี่บอสทำไมพี่ไม่ปิดประตูอะ
เอาก็พี่บอกแล้วไงมันเปิดประตูเข้ามา อุ้ย
พี่บอสพี่บอสพี่บอส
กูกูไม่เห็นกูไม่เห็นเมื่อกี้ มันห้องนอนเปิดประตูไม่ได้อ่ะ
ไอ้ช้างไอ้ช้างมันตามมึงไปแล้วผีมันตามมึงไปแล้ว
เชีย
ฮะ
ผีผีตามมึงไปแล้วไอ้ช้าง
ใช่เหรอผมหลบอยู่ในรูรถไฟ
ไม่รู้ว่าบอสอยู่ไหนวะพี่
<laughs> อยู่ตรงเริ่มเลย
ห้องห้องคอมประตูเปิดแล้วนะห้องคอมอะ
อ่า
โอ้โห
ผีมันเดินเข้าไปละ
พี่พี่
ผีผีมันอยู่ไหนวะ
มันพี่เข้าห้องไอ้นี่ไม่ได้อ่ะ
เออไปหาพี่นนท์ละ
มันเข้าไปหาใครอ่ะ
พี่บอส quest
มันเข้าไปหาใครอ่ะ
quest สำเร็จแล้วอ่ะพี่
กูว่าตาย
quest สำเร็จแล้วหรือเปล่า
ที่ไหนพี่
แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วกูทำแล้วกูทำแล้วกูทำแล้วไอ้เหี้ยผี
กูว่าไอ้ตายไอ้เดี๋ยวไอ้ติมตาย ไอ้ผีบ้า
ผีมาผีมาฆ่ากู
ผีบ้า ผีบ้า
ฆ่ากู
ผีบ้าผีมันบ้า
ผีมันจะฆ่ากู
ช่วยด้วย ด้วย ผี
ผีมันบ้า
อยู่หน้าประตูช่วยด้วย
ไอ้ดูเดี๋ยวดูไอ้ติมดิผีมันบักอยู่ ติมมาดิน้อง
อ๋อ
ผีมันจะฆ่ากู
เอ้ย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 ไหนวะ
ด้วย
เออ
โอ้ดูดูพี่บอสหลอกอ่ะโอ้พี่บอสพี่บอสหลอกกันได้อ่ะ
พี่บอส พี่บอส
เฮ้ยแล้วแล้วแล้วพี่
พี่บอส
แล้วแล้วพี่เปิดประตูไม่ได้อะต้องทำไงอะ
พี่บอสเจอกันที่ห้องลิฟต์ไหมพี่เจอกันที่ห้องลิฟต์พี่เจอกันที่ห้องลิฟต์
เปิดเปิดลิฟต์ได้ปะ กดลิฟต์ได้ไหมกดลิฟต์ได้ไหม
ไอ้ชักพี่มาชัก
มันต้องขึ้นไปทุกคนพี่ต้องขึ้นไปมันขึ้นไปลิฟต์ทุกคนเปล่า
ไอ้ชักพี่มามึงอยู่ไหนอ่ะ
ตายกูวิ่งวิ่งเข้าหาผีอ่ะ
มึงออกไปทำไมอ่ะผีมา
จะเจอกันที่ลิฟต์ไหม
ผีมา ผี ผีไล่กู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 ช่วยด้วย
โอ๊ยกูแตก
ผีไล่กูไอ้ชัก
เจอ เจอมันเจอกันที่ลิฟต์มันเจอกันที่ลิฟต์มันเจอกันที่ลิฟต์
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงรอมาทำไมเนี่ย
ทุกคนทุกคนมาลิฟต์ทุกคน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 มาลิฟต์ดิทุกคนมาลิฟต์ดิ
วันเดียวหนึ่งไอ้เชี่ยก็โดนผีไล่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เอาขวานได้แล้วพี่เอาขวานได้แล้ว
ไอ้ช้างไอ้ช้าง
หนึ่งพี่พี่ผมโดนโดนผีไล่อยู่พี่
มึงรอมาทำไมเนี่ย
เมื่อกี้ไอ้ช้างเกือบตายรอบเดียวเยอะเลย
ไหนผีอยู่ไหนอะ
ผีอยู่หน้าห้องคอม
โอเคโอเค
พี่บอสพี่บอสพี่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 ได้เปิดห้องอีกห้องนึงยังพี่ที่มันมีห้องมันมีไม้กั้นอยู่พี่ในห้องที่พี่เก็บขวานน่ะ
เฮ้ยใครเปิดอะไอติมเหรอติมปิดประตูด้วยนะ
พี่บอส
ตีมันมาตีมันมาแล้วตี
ไอติมไม่อยากกูบอกให้ปิดประตู
บอส พี่บอส
อะไร
เอาขวานไปสับไปเอาขวานไปสับที่พี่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 เอาขวานมาพี่ตรงประตูที่มันมีไม้ปิดอยู่อะ
เออเออเออแล้วยังไงอะสับแล้วยังไงอะ
เฮ้ยให้มันพัง
นั่นแหละแล้วพี่แล้วพี่แล้วพี่ก็ทำ quest ให้เสร็จเลยพี่แล้วพี่ก็มาห้องลิฟต์เลย
ลืมเบาเสียงดิ
โอเค เจอกันห้องลิฟต์น้อง
ฮะ
เปิดประตูให้แล้ว
ผีมาผีมาผีมาไอ้นนท์ปิดประตูไอ้นนท์
ปิดดิพี่ปิดดิพี่ไม่ปิดวะ
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
ว้าเฮ้ยใครปิดประตูเปิดประตู
ให้ปิดประตูเปิดประตู
อยู่
ไหนอะ
เอ้ามันได้เหรอวะ
อ้าว
เอ้า
ไม่ได้
เขาเล่นกันมันก็ทำได้แต่เขาเล่นกันมันทำได้อ่ะ
อ้าวแล้วยังไงอะ ยังไงต่อทีเนี้ย
โอ้มันต้องมี quest ที่ยังไม่ได้ทำพี่
เออมันต้อง
มันมีเคสที่ยังไม่ทำเปล่าพี่
อะไร quest หน้าจอพี่ทำไปแล้ว
ต้องมี quest สัก quest อ่ะ
ได้ดูพี่ได้เช็คดู
ห้องนอนผมทำไปแล้วคุยห้องนอนผมทำไปแล้ว
พี่ได้เช็คดู ห้องนอนอะพี่ห้องนอนทำยัง
ห้องนอนทำไปแล้ว
แล้วทำแล้วทำแล้ว
แล้วแล้วพี่แล้วพี่ได้สับประตูนั้นนะพี่ประตูที่มันมีไม้กั้นอยู่อ่ะ
สับไป
เอ้ย
แต่พี่พี่ไม่เชื่อพี่พี่พี่ลองกด
แป๊บนึงผีมา
พี่มันเหลืออยู่ quest นึงอ่ะพี่
ผีมา
พี่ว่าพี่มันเหลือ quest นึงอ่ะพี่ลองกดดูอ่ะ
ไอ้จีเนี่ย
เจดูอ่ะ กดตัวเจดูอ่ะอะไรตอนที่หนึ่งห้องห้องอะไรวะ
พี่ห้องไหนวะ
เดี๋ยวนึงวันนึงหาก่อน
เอ้ย เหี้ย
ตายสองคน
เว้ยเอ้ย
ขวานเอาไปทำอะไรพี่ผม
คือคือผมตาย
นี่แหละพี่พี่ยังงงอยู่เนี่ย
แล้วตอนเนี้ย
เอฟก่อนละกัน
ผีบักผีบัก
แอบอยู่ผีอยู่วะพี่ข้างหน้าข้างหน้าผมแอบอยู่ในตู้อะ
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงพี่เปิดประตูได้แล้ว
ได้พี่ได้
มาปีบ้า
ห้องควบคุมห้องควบคุม
ปีบ้าปีบ้าปีบ้า
กูปิดปิดประตูแล้วเต็มพี่ปิดประตูแล้ว
นนนนมานี่นนมานี่นนมานี่นนอยู่ไหน
ยังพี่ผีมาพี่ผีมาห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
้องอะไรเนี่ย
ออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยมาเจอกันห้องควบคุม ออกมายังออกมายัง
ห้องควบคุมคือห้องไหนพี่ ผมอยู่ห้องล็อกเกอร์อะ
นี่นี่นี่ออกมาออกมา ซ้ายมือซ้ายมือออกซ้ายมือออกซ้ายมือมานี่นี่เข้ามาห้องนี้เข้ามาห้องนี้ซ้ายมือเอานน วิ่งอ้อมมาวิ่งอ้อมมาอีกวิ่งอ้อมมาอ้อมมา
ผีตามมาพี่ผีตามมา
นี่นี่มานี่มานี่วิ่งอ้อมมาเอา เข้าห้องคอมไปละ
ผมแอบอยู่ผมแอบอยู่แอบอยู่ห้องคอม
พี่พี่ลากออกมาแล้วพี่ลากออกมาแล้ว
ว่าไปห้องไหน
เอากูปิดประตูไม่ได
ไปห้อง้
ห้องไหนพี่ห้องไหนวะ
อ๋อมันมันจะเปิดไม่ได้นี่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 นั่นแหละห้องนั้นน่ะซ้ายมือเห็นปะ เอาผมปิดทำไมล่ะน้อง
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วเปิดแล้ว
ดูดูดูรหัสดูรหัส ดูรหัสดูรหัสเดี๋ยวลองแปดห้าศูนย์นะ
หนึ่งสองสาม แปด
อยู่ห้องไหนกันเนี่ยอยู่ห้องไหนกันมารับหน่อยอยู่ห้องไหนอยู่ห้องไหน
นี่ไงนี่ไงอ่ะล็อก
แปดสามศูนย์
มันมันเปิดมันปลดล็อกแล้ว
พี่อยู่ห้องไหนกันผมผมอยู่ผมอยู่ห้องเนี้ยผมผมอยู่ไอ้ห้องเนี้ยไอ้ห้องที่มีขวานอยู่อ่ะ
แล้วเราลองไปในห้องไหนพี่
เออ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  แป๊บนึงแป๊บนึง หาก่อนหาก่อนนี่นี่นี่ห้องนี้นนท์ เฮ้ยนนท์ผีมานนท์นนท์
พี่ผีผีมั้ง
นนท์ปิดประตูนนท์
ห้องไหนอยู่ห้องไหนผมอยู่ห้องขวา
ไปไปเจอห้องนู้นเลยนนท์ผีพี่พี่ลากผีออกมาแล้วเจอห้องนู้นเลย
ห้องน้ำเปิดยังพี่ประตูอ่ะพี่เปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วพี่เปิดแล้ว มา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 เร็ว สวย เอ่อ
เย้ เคมีวะนี่นี่นี่
อะไรวะเนี่ย
เชี่ยกูไม่ได้เป็นช่างประปานะเว้ย นี่ไงห้องนี้เปิด อ่ะไอ้เชี่ยเปิดทำเชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยจะผีมาปิดดี
อ๋อ
ห้องไหนกันอยู่ห้องไหนกันเนี่ย
ห้องอะไร E หนึ่ง E หนึ่งหา E หนึ่ง E หนึ่งมันอยู่แถวๆนี้นี่นี่เอ้ย
มารับหน่อยมารับหน่อยมารับผมหน่อยมารับผมหน่อยผมอยู่ห้องขวา
ไม่ใช่ไม่ใช่ นู่นนู่นห้องนู้น
นี่ไงพี่ห้องนี้ไง ห้องนี้พี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้พี่อีกหนึ่ง
ไหนวะ เออเออเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาบอกให้มาช่วยก่อนพี่อะไรมาช่วยเลย
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้พี่ปิดไม่ได้นนท์ปิดได้เปล่า
ไม่ได้พี่
เฉียแล้วแล้วยังไงวะ แล้วไงอะเข้ามาแล้วยังไงอะ มีของอะไรให้เก็บปะเมื่อกี้
ไม่มี เข้ามาทำไมอ่ะ
เออเข้ามาทำไมอะ อะไรอะ จี หนึ่งอ๋อนี่ไงมันมามันมาทางถัดไปแล้วนนท์มันไม่ใช่ที่เดิม
หึ
เฮ้ยทุกคนมานี่เลยทุกคนอะ อ้าว
อ๋อ
ติมติมมานี่ติม
ไหน
ไอชักอะไอชักไอพีมอะ
ต้องเอาขวานมาตีปะเนี่ยเนี่ย
อาจจะอาจจะใช่เดินเข้าไปเลยติม เฮ้ยเฮ้ย
หายเสียงเหมือนผีเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันมีกี่ตัววะ
อะไรประตูปิดไม่ได้แล้ว
เอออุ้ย
พี่เราเข้าห้องลิฟต์พี่เราเข้าห้องลิฟต์พี่
อ่า
หรือยังไม่เสร็จ
พี่ทำถึงไหนตอนไหนแล้ว
ห้องไหนกันเนี่ยอยู่ห้องไหนแล้วผมหลงแล้วเนี่ย
มาดิ
ผมประตู
ที่อยู่ข้างล่างเนี่ย
ไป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 ได้แล้วไอ้ชักอยู่ไหนเข้ามาเข้ามาห้องลิฟต์
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ชักอยู่ไหนเอ้า
เปิดเปิดประตูดิ
เปิดประตูก่อน
เปิดประตูเปิดประตู เปิดประตูผีมา มึงกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เออ
มาแล้วมาเร็วเร็วเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มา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  ไปกดลิฟต์เลย